พระผงมหาจักรพรรดิพิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนั่งในบัว นะครับแล้วก็มี ตัวนะนโมนะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ พระธรรมธาตุเสด็จเพียบเลย ผมเลยมาถ่ายให้ชมหลายๆองค์ไม่ธรรมธาตุพระธรรมธาตุเสด็จอย่างนี้นะครับพระหลวงปู่ทวดพิมพ์นี้ มีแต่องค์นี้ที่เสด็จเยอะมาก ก็เลยเอามาถ่ายให้ชม นี่ นะครับเป็นเม็ดๆเลยครับ สวยนะครับ พระผงมหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดู ของหลวงตาม้าเนี่ยท่านก็ทำมาจากหลวงปู่ดูผงหลวงปู่ดูแล้วก็น้ำมนต์หลวงปู่ดู นะครับ ส่วนใหญ่จะมีพระธรรมธาตุเสด็จบางองค์เท่านั้นที่ไม่มี นะครับ ถ้าเป็นหลวงปู่ทวดก็เป็นพิมพ์ที่พระที่ ป้องกันภัยให้โชคลาภนะครับมี คนรอดตายจากอุบัติเหตุต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับห้อยหลวงปู่ทวด อันนี้ผมให้ดูพระธรรมธาตุก้อนเป็นก้อนๆเลยนะครับเป็นเม็ดๆ นะครับ ต่อไปจะหายากนะครับอย่างเงี้ย นะครับ เอาไว้สวดคาถาจักรพรรดิหรือว่า เอาไว้ภาวนาต่างๆนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ขอบคุณครับ